มอดเอ้ยอีมอดเอ้ยเอาข้าวเหนียวมาให้แม่ใหญ่แน่แม่หิวแล้วมามามาเร็ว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 
แป๊บเดียว
แม่งตวมหมดเลยเร็ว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 หิวแล้วหิวแล้วมาเบิ่งดู
ยายหมอลำอยู่ไหนได้ยินเสียงเพลงไหม
เฮ้ยนั่นบ้านแม่ใหญ่สากนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแม่ใหญ่สิพาไป
โอ้น่ากินมื้อนี้เป็นตาแซ่บใช่ยาย
ได้ได้ โอ้ยฝีมือแม่ใหญ่แซ่บอยู่แล้วนั่นนั่นนี่ปลานี่ประมาณสามสิบมื้อเด้อนี่ก็สิได้กินเฮ้ยของดี
อืม
เอ้ามื้อนี้คือมีหม่วงชิมดู
ไปซื้อมันจากตลาดยาย
ซื้อแต่ตลาดเนี่ยอู้ยไปซื้อที่ยังตลาดเนี่ยเห็นมั้ยเนี่ยบ้านแม่ยังงำเนี่ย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 อันกิ้งเนี่ยมันเลื่อยมากเนี่ยหอบหัวบ้านเฮาเนี่ยไปเก็บมาเลยอ่ะมันเลื่อยมากก็คือมาของเฮาไปเก็บมา
เพิ่นนี่บ่ว่าเลยยาย
ฮะ
เพิ่นนี่บ่ว่าติ
อุ้ยเอามันเลื่อยมาบ้านเฮามันก็คือของเฮาไผมันสิมาว่าของเฮาไปเก็บมือมือเด้อมันเปลืองเงินได้เนี่ยไปซื้อ
เดี๋ยว มื้อหลังก็ได้นะยายเนาะ
โอเคโอเค
เน้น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 ยังไงยังไงนะเน้นเน้น
ว่า <coughs> โอ้ย อะไรอย่างนี่เหรอ
เออเพิ่นมาแต่ไสบัดเนี่ยยาย
อุ้ยอัน อันนี้เราอีอันนี้เรามาจากบ้านแม่ยังงำเรา
ว่าใจเย็นใจเย็นอย่าเฝ้ายายอย่าเฝ้ากินกินข้าวกินข้าวก่อน
มันหลายเถื่อมันหลายเถื่อเบิงเบิงอย่ามาอย่ามารุ่นกูกูจะไปจัดการมันมึงเบิงมึงหากูอยู่นี่เลยอีหมอดเด้อ
จ้าจ้าจ้า
มึงหาเบิงกูมึงเด้อหลายเถื่อเลยแล้วอีอันนี้ละมึงต้องเจอมึงต้องเจอ
ยายเถียงกันอีกแล้วยังไงดีวะ ไปหาผู้ใหญ่บ้าน ไปหาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
อันเน้นเน้นอันอันอันเน้นเน้นอันเน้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 น
นี่แล้วยายอันนี้มา มา
เอาเอาเมียละเมียละว้าเมียละ
มึงมาดูมึงมามึงมาดูมึงมาดู
เอาเมียละแย่นี่แม่
มึงเผาขยะอีกแล้วนะมันควันมันไปถือบ้านกูมึงหยุดเผาได้บ่เหรอ
เอาเผากับเผาอยู่เนี่ยข่อยตัวจังสิหยัง
เอาแต่ ควันเจ้ามันลอยไปถือบ้านข่อยไง
เอาบ้านเจ้าอันหามควันใดตีเจ้าก็ว่าไป
เจ้ากะยุดเผาเข้าใจบ่เจ้าตอนนี้เขาลดละลง zero waste zero waste อีหยังนั่นนะหูบ่ หวยหยังหวยหยัง
ซี่ละวาดพดาเขาเอิ้น zero waste zero waste
โอ๊ยเอิดหยังกับซามันเถอะเว้ย
เบิ้งนี่เขาจะบ้าในฟังนี่ zero waste มันคือเฮ็ดขยะเป็นศูนย์เป็นศูนย์เป็นศูนย์เข้าใจบ่เห็นบ่
จังได มันเห็ดจัง
เหลือแต่ขี้เถ้า
มันเห็ดจังสี่ปีเดี๋ยวนี้
แม่นตัวเดียวล่ะคอยแบบเบิ้งทีวีมันเลยจะสี่ล่ะเป็นศูนย์
แต่ว่าควันมันไปถึงบ้านข่อยไงเจ้าสิเฮ็ดจังได
ไอ้เอ้าแก่ท่านก็ยังบอกว่าเผากับเผาเฮี้ยนข่อยควันน่ะเจ้าหามควันได้ติเจ้าหามได้อยู่บ่
เอา เอาเจ้ากะยุดเผาเข้าใจบ่เดี๋ยวนี้ข่อยสำลักควันน่ะสิตายแล้ว
เอาข่อยเฮ็ดตามข้าเจ้าบอกมาสิลงไปไป
เอา เจ้าสิบ่หยุดเผาเป็นบ่เจ้าสิเตียวข่อยบ่
มา มา
มา
หก เจ็ด โอ้หลายอยู่ตัวนี้
ผู้ใหญ่อยู่บ้านบ่
ไม่เสียงใครล่ะ
ผู้ใหญ่
เอ้าไม่ยังละล่ะ
ผู้ใหญ่โอ๊ย
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
เอา แป๊บนึงนะพ่อใหญ่แป๊บนึง
อ่ะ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 
พ่อใหญ่ซอยแน่ซอยแน่
มียังอีละล่ะ
ยายยายยาย
แล้วเป็นยังอีก
ยายไปบ้านยายงาม
อีกแล้วบ่
แม่นไปบอกกันเรื่อง zero waste zero waste จังหยังบ่รู้เถียงกันอยู่หั่นน่ะ
เตี้ย
หิฟ้าไปพ่อใหญ่หิฟ้าไป
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่นำไปเด้ออีหล่าเดี๋ยวนำพ่อใหญ่ไปก่อนเด้อ
ไปก่อนเด้อพ่อใหญ่
พอพอไปก่อนเด้อเดี๋ยวพ่อมาไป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 
เดี๋ยวไปเก็บผ้าขาวก่อน
มาแม่มาแม่มา
เฮ้ยมันจับยังมันยัง
มาบอกมาบอก
เออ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 
เสียกูบ้าเสียกูบ้า
หยุดหยุดเดี๋ยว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 
โอ้โอ้เออ
จะไปยังกันเดี๋ยวนี้ฮะ
มันยังล่ะ
เอาไม่ใช่อันนี้มันเผาขยะแล้วมันไปถือบ้านคอยคอยสิซ้ำลากเข้าใจบอพญายบ้าน
โอ้ยเถียงกันอยู่ซุมือซุเว้น
ข่อยกับเผาอยู่เฮียนข่อยแม่เจ้ามันมันแลนว่าเฮียนข่อยนี่แหม
ควันมันไปถือบ้านคอยแม่มันเผาเพี้ยนมันแต่ว่าควันเข้าใจบ่เข้าใจบ่
เอออ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยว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 หยุดก่อนหยุดก่อนฟังข่อยก่อนฟังข่อยก่อน
มึงเบิ่งอีหมวดมึงเบิ่งมันมึง
ยายยาย
เอาสิเอาสิเอาสิ
เบิ่งมัน ดังดัง
จังไหนเอาจังไหนว่ามา
มื้ออื่นน่ะที่มีเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้เฮา
อะ
อ่าเรื่องกับนี่แหละ zero waste
ที่โลเวท
หมู่เจ้าสองคนไปฟังเด้อมื้ออื่น
มือเลยเตี่ย
แมน
มือดีกว่า
คือโดนแท้มื้อนี้บ่ได้
บ่มื้อนี้บ่ได้ข้าเจ้านัดเวลาข่อยมาว่าเป็นมื้ออื่น
อ้าวแล้วมันสิเทียงยังกันสนะ
เด้อ
เอาก็แล้วแต่ตกไปบ้านเจ้าคอยกะกัดเฮียนข่อยแล้วเนาะแต่ว่าเจ้าน่ะอย่าเผาอีกเด้ออย่าเผาอีกเด้อ
ไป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 แยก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 
มันสิบวชลูก
เศร้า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 โอ้ยเนาะโอ้
เด้อเด้อ มึงหาเบิ่งมึงหาเบิ่ง
ยมา มาเท่ ไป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 
มึงอย่าเผาอีกนะมึงอย่าให้กูเห็นอีกนะ
ไปเจ้าเจ้าไป เศร้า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 
เออร้อนแบบร้อนมาก โอ้ my god ทักทายชาวบ้านทักทายชาวบ้านแน่ โอ๊ยพ่อแม่พี่น้องจ๋าอย่าลืมไปนะจ้าสาระประชาคมสาสุขลูกชอบซอยจ้า มากันเยอะ โอ๊ยสาระประชาคมไปทางไหนจ้าอย่าลืมนะจ้า โอ้ยหอนแท้พ่อใหญ่แม่ใหญ่มากกันละบอ สาสุขหม้อขอมาแล้วจ้า
อ่ะถึงแล้วบอก
ถึงแล้วจ้ะ
อ่าพากันมาแล้วบ่ครับเจ้าหน้าที่สวัสดีครับสวัสดี
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
มากันยังคะ
ครับ มาแล้วครับก็เจ้าพากันถ่ายอยู่ข้างในแล้วมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปเด้อ
โอเคค่ะ
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาเจ้าสิมาให้ความรู้หมู่เจ้า
โอ้นี่ตีนี่ตี
มัน
แมน
โตบอกเมื่อวานนั่นตี
มาตาทางเลยนี่
แมนแมนแมน
โอ
จ้า
นี่มันห่วงอยู่นี่มันบ่เนี่ยนั่น
้ อันเหว
ข้าท่านขอเชิญเจ้าหน้าที่ให้ความรู้ได้เลยครับ
แต่ เอามามามา
ขอบคุณมากครับท่านผู้ใหญ่
ครับผม
มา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 
บ้าน โอ้ยก็ดินขอถอดแว่นก็ได้ห่อนห่อนแห้งหมู่บ้านเออเมื่อนี่นะซุ่มหนูนะมาจากสาสุขหม้อขอ
โอเคโอเค จังไหน
รู้จักบ่คะ
อนามัยสิ่งแวดล้อม
แม่นค่ะ
หูจักบอ
โอ้มามา
สิ่งแวดล้อมที่คุณยายพากันเถียงกันเมื่อวานน่ะคือ zero waste หูจักบอ
รู้จักบ่คะ
หูจักไปยังสิบ่หูจัก
หูจักเป็นยังอีนี่นะมึงหูจักนี่
ขยะเป็นศูนย์นะยายรู้สิ
โอ้ ยมึง
หูจริงบ่หูจริงบ่
ทั้งสองคนน่ะบอหูเรื่องหยังเลย
เอามันเป็นจังไดคะสัตว์
เมื่อนี่น่ะก็เลยต้องผู้ใหญ่บ้านน่ะก็เลยไปติดต่อน่ะให้มาให้ความรู้เรื่อง zero waste หูจักบอ
เอาเอาเอาว่ามาตัวละ
บอกถูกมา
โอเค คุณยายพร้อมยัง
มันเป็นจังไรล่ะ
พร้อมบ่พร้อมบ่
เรื่องไหนล่ะ
เอาพร้อม
พร้อมบอ
พ่อพ่อพ่อมามามา
ก็ได้
โอเค พร้อมแล้วไปกันเลยสามสองหนึ่ง
เอาพี่เพลง
มือนี้คุณยายข้าหนูสิมาเว้าสู่ฟัง คุณยายหูแล้วหรือยังว่าที่เฮ็ดนั่นมันบ่ถือว่าที่เฮ็ดนั่นมันบ่ถือ
มัน เอามันเซแล้วมาเธอจังได้ยายก็พอให้ขยะมันเป็นศูนย์น่ะเด้
หูบอคุณยายเพิ่มพูนมลพิษให้โลกเรามลพิษให้โลกร้อน
เอาเรียงราวแล้วมันเป็นจังได้แล้วบอกไว้ไว้ให้ใหญ่หูเรียง ตั้งแต่ต้นน้อยต้นใหญ่ละบ่มีไผบอกให้หูจักเทียบ่มีไผบอกหูจักเหือ
Zero waste ทุกคนต้องรู้พากันมาดูพากันมาฟัง ต่อไปนี้หนูขอยกตัวอย่าง ขยะเป็นศูนย์นั่นมันบ่ยากเลยขยะเป็นศูนย์นั่นมันบ่ยาก
อู้
ว่าสันตี
เลยหลักการมันมีง่ายง่ายๆนั่นก็คือ
อะจังไรลูก
หนึ่ง เอ สาม อาร์
น่า
Avoid คือการหลีกเลี่ยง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 
การ
เอียงก่อนนะ
อย่างนะ A Y E Y อหย่าง
เอออย่างโอ้อย่างเออเออ
เด็กหลาหู
เขาบอกเข้าใจ
โอ้ย
ว่าอหย่าง E
เขา
บ่รู้ยัง
Y A Y อหย่างอหย่างอหย่าง
โอ้ย คุณยายขา
อหย่าง ทันวะ
อีหยังก่อนนะ
เอ
เอวอย
วอยค่ะเอวอย
เอวอย
A A Y
เอวอยคือการหลีก
แมน
โอ A
เลี่ยงเนี่ย พวกขยะไปตลาดน่ะก็อย่าเอามา
Y โอ
เอ้อ
เข้าใจว่าตัวแล้วนะ
บันนี่นะเพื่อให้ความคุณยายได้รับความรู้หนึ่งเอสามอามากว่าเก่าเดี๋ยวหนูนี่สิให้หมูหนูร้องเพลงให้ฟัง
อิหยัง
เว้ย
มากบอ
มาก
มวนบอมักมวนบอ
เออ
ยายมากมากมาก
ถ้ามักมวนขอเสียงดังๆนะคะ
เอาเลยลูกเอาเลย
มาลูกมามามาถ่าถ่ามา
ไปค่ะน้ำหนูมาค่ะ น้ำหนูมาค่ะ
ไปจ้า
กราบสวัสดีอีพ่ออีแม่กับหมู่ มื้อนี้สิเอาความรู้มาฝากทุกคนทั้งหลาย เป็นเรื่องเล็กๆเริ่มที่ตัวเราทุกคนเฮ็ดได้ เรื่องราวมันเป็นจั่งใดเข้ามาใกล้ๆสิเว้าให้ฟัง ตัวแรก Avoid ก็คือพวกเราต้องเลี่ยงสิ่งของที่ใช้แล้วเสี่ยง อาจงงว่ามีอิหยัง ของอันตรายพวกใช้และถิ้ม ซี เอฟ ซี นั้น สิ่งนี้เราต้องเลี่ยงมันเพราะพลังงานจะไร้คุณค่า อันว่าสาม อา สำคัญแท้เด้อ หยับมาเด้อ เดี๋ยวสิบ่รู้เรื่องนำเขา ตาหยับมาไกลไกล อย่าหยับเข้าหยับเข้า ว่าอันสาม อา นี้มันสำคัญแบบใด อา แรกคือ Reduce ให้งดใช้พลังงาน ตัวอย่างก็คือน้ำมัน ตายายเข้าใจอยู่บ่ อาสองเอิ้นว่า reuse เอาของเก่ามาใช้ซ้ำ กระสอบถุงหิ้วขวดน้ำ ว่าโอว่าโอละนอ คันงงยกมือถามเลยได้พ้อ เดี๋ยวไปต่ออีกอา อาโตสุดท้ายก็คือ รีไซเคิล หลายคนอาจสิเคยได้ยิน หรือว่าการแปรรูป แล้วเอามาใช้อีก แต่ว่าสองอาก่อนตายายลืมละไป อาแรกคือ reduce ให้งดใช้พลังงาน ตัวอย่างก็คือน้ำมัน ตายายเข้าใจอยู่บ่ อาสองเอิ้นว่า reuse เอาของเก่ามาใช้ซ้ำ กระสอบถุงหิ้วขวดน้ำ ว่าโอว่าโอละนอ ช่วยกันสิ่งแวดล้อมก็สิดี อยู่เป็นปีเป็นชา